เร็วเลยสบายใจ อากาศเย็นๆ อากาศเย็นๆ จะจูงแล้ว
โอ้ตายแล้วไปสามสี่
ตายเลย หมดแล้วหมดแรง สู้สู้
มาแล้วรถมาแล้ว
ให้มันไป
อะไรแล้วมันขึ้นไอ้ตรงนั้นมาครับ ใช่ใช่ใช่พี่ มีสลาตรงนี้
เดี๋ยวนี้เขาไม่อยู่แล้วเขาอยู่ตรงข้างล่าง
ไปนี่ม่อนไหนเนี่ย
โน่นน่ะโน่นน่ะเห็นทางเรื่อยๆอยู่นะ
นู่น
เราต้องไปนู่นอีกก่อน
ถึงนู่นนะยอด
เราถึงจะกลับมาตรงนี้
นู่น นู่นนู่นสันนู่นนู่นสันนู่นป่ะ
เออนั่นแหละเลาะป่าน่ะไปน่ะไปในป่าน่ะไอ้เส้นป่าน่ะ
ใช่ไหม เราไป
แต่เวลาขากลับมันก็ดันยาวขึ้นเนี่ยนะ
โอ้โห
แต่ผมเดี๋ยวผมพาเท้าทางลัดตรงนู้น
ฮะ
ไม่ต้องดัน เราไม่ต้องพิสูจน์อะไรแล้ว พอเถอะ
นู่นเห็นไหมนู่นไปถอดสันนู่นไม่ใช่
โอ้จูกล้องจูกล้อง
<laughs> ชู
โซ่ทองก็ช่วยอะไรพี่ไม่ได้
ไม่ได้เลยสักอย่าง
โอ้ย
<laughs> ชีวิตเปลี่ยนเลยเราไปสิบสามสิบสี่มา
อย่าบ่นเราเลือกแล้ว มันไม่มีทางไหนเราไปไม่ได้หรอกเรามีขา เรามีขา รอข้าวเช้าก่อน
โอ้สวยเว้ย
เดี๋ยวตื่นเช้า
ไปจะตื่นดึก ขาแบบขาไม่ลงดินไงแบบขาไม่ลงดิน
สวยอากาศเย็นดีสบายใจ
ใส่ห้าสองมาก็ดี